สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรา และพอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่า วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ เรื่องของหมาของแมวมันนะครับ บังเอิญว่าเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ เอ่อ หลานชายมาบอกว่าจะถอยหลังเอารถออกจากบ้านนะครับ แต่มันมีแมวอยู่ใต้ท้องรถช่วยมาดูช่วยมาไล่กันหน่อยเพราะว่าคนขับจะไม่เห็น ผมมีประสบการณ์อยู่ก็เลยรีบลงไปดูให้นะครับ เอาไฟฉายส่องดูกลางวันนะครับ ส่องดูละไม่มีละ ก็สั่งให้หลานมันเปิดกระโปรงรถขึ้นมา ก็เปิดกระโปรงรถขึ้นมาดูส่องดูโดยทั่วแล้วว่าไม่มีอะไรอยู่นะครับ <coughs> ก็ตรวจซุ้มล้อทั้งสี่ลุมทั้งสี่ซุ้มนะครับ ก็เห็นปกติทุกประการ คือว่ามันมีแม่แมวตัวหนึ่งสีน้ำตาลนะครับ มันมาคลอดลูกอยู่ในโรงรถของที่บ้านผมนะครับ ได้ลูกมาสองตัว เช้ามามันก็ไปทำมาหากินของมันนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาตอนประมาณห้าหกโมงเย็น ก็เข้ามาตามภาษาแมวนะครับ ถ้าใครไม่ทราบก็จะได้ทราบตรงนี้นะครับ ก็จะมาเก็บขี้เก็บเยี่ยวของลูกมันที่มันซ่อนเอาไว้ตามที่ต่างๆนะครับ เก็บเก็บออกไปเสร็จแล้วก็ให้นมลูก หรือบางครั้งมันก็คาบสัตว์มาให้นะครับ โดยมากจะเป็นจิ้งจกหรือจิ้งเหลน หรือกิ้งก่าถ้ามีนะครับ แต่นี่อยู่ในกรุงมันจะมีจุ้งจิ้งจกจิ้งเหลน ก็จะจับตัวพวกนี้มาให้ลูกมันไล่ตะปบกินนะครับ แล้วก็ให้นมลูกแล้วก็นอนเล่นกับลูกไป จนเช้าวันรุ่งขึ้น มันก็จะออกไปแต่เช้าปล่อยลูก ตอนที่ลูกมันอยู่กับแม่มันตอนห้าหกโมงไปจนถึงเช้านี่นะครับ มันก็จะเล่นกันส่งเสียงบ้างบางครั้งนะ คือแมวสองตัวมันเล่นกันก็จะขู่กันมาแง่ๆอะไรตามภาษานะครับ แต่ตอนกลางวันที่แม่มันไม่อยู่เนี่ย มันก็เล่นกันอยู่ดี แต่มันไม่มีเสียงครับ ธรรมชาติมันรู้ มันจะไม่ส่งเสียงนะครับ เอาละ เราส่องดูแล้วไม่มีอะไรก็บอกให้หลานค่อยๆถอยออกไป พอหลานถอยไปนิดเดียวเท่านั้นเอง ลูกแมวตัวหนึ่งมันตกจากซุ้มล้อด้านซ้าย ปักลงมา รถถอยหลังล้อมันหมุนไปข้างหลังข้างหลังนะครับ มันก็ตกมาข้างหลังอ่ะ พอตกพับรถทับปุ๊บปุ๊บ หลานมันเห็นรถกระดกนะครับ ก็นึกแล้วว่าทับอะไรสักอย่าง ก็เบรกเลย มันก็เลยทับค้างอยู่ ผมก็เลยรีบโบกมือไล่ให้ถอยไปเลย พอเบียดถอยลงไปอีกมันก็เท่ากับบดแมวต่อไปนะครับ โอ้ย น้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมา ตาถลนเลือดไหลออกจากปากไหลออกจากตา ตาถลนออกมาหนึ่งลูก หลานมันก็ตกใจว่าจะทำไง ผมก็ไล่หลานไปว่าอย่าดูอย่าดูไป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 เดี๋ยวจัดการให้ ก็ไล่ให้หลานออกจากบ้านไปนะครับ เขาก็นึกว่าไม่คงจะไม่มีอะไร ก็ถอยรถแล้วก็ออกไปทำธุระตามปกติของเขานะครับ ผมกับ แฟนสองคน ก็มาดูแมว มันก็พยายามหายใจอยู่เฮือกสองเฮือกแล้วก็ดับไป ผมก็จัดการไปเอา ถุงดำนะครับมาใส่ก็รู้อยู่แล้วว่า มันตายแล้วแหละ แต่แมวอีกตัวหนึ่ง ตัวพี่ตัวน้องมันนี่แหละ ไม่รู้หายไปไหนหาไม่เจอ กลัวใจว่ามันจะอยู่ในซุ้มล้อ แล้วหลานขับไปข้างนอกแล้ว ไปไปทำมันหล่นแล้วทับมันตายที่ไหนก็ไม่รู้กลัวใจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ เก็บรีบเก็บ ล้างทำความสะอาดตัวตัวที่ตายนะครับ เอาใส่ถุงดำสองชั้น แล้วก็เอาไปทิ้งที่ถังขยะนะครับ ว่าจะขุดหลุมฝังก็ ไม่รู้จะฝังตรงไหนแล้ว นะครับ รอบบ้านเนี่ยฝังปลาปลาเงินปลาทองตัวเท่าฝ่ามือไปไม่รู้กี่สิบกี่ จะเป็นร้อยตัวละมั้งประมาณนั้นนะครับ ก็ด้วยเหตุนี้นะครับ จึงนึกออกว่า เมื่อครั้งเป็นพระป่าเจอสถานการณ์อย่างนี้มาเยอะเหมือนกัน วันนี้จะเล่าให้ฟังเรื่องของแมวนะครับ บนภูเขา ท่านเจ้าอาวาสเนี่ย เดิมทีท่านอยู่รูปเดียว ท่านก็มีแมวเป็นเพื่อนนะครับ ได้เลี้ยงแมวไว้เป็นเพื่อน แมวที่เลี้ยงนี้ก็ไม่ใช่แมวชาวบ้านมาเลี้ยงนะครับ ก็คือมันมาจาก แมว ซัสเซพเนจรแมวป่าน่ะ แต่ไม่ใช่เป็นแมวป่า พันพันแมวป่า มันต่างกันนะครับ ถ้าแมวป่าที่เป็นพัน เอ่อ ที่เป็นชาติพันธุ์แมวป่า โดยแท้นะครับ หูมันจะแหลมแหลมหน่อยนะครับ ดุ จะตัวดุร้ายนะครับ ตัวก็พอๆกัน อันนี้เป็นแมวป่าประเภทแมวบ้านกลายเป็นแมวป่า ตัวมันใหญ่นะครับ น้ำหนักถึง สิบเอ็ด สิบสอง กิโลทีเดียว ตัวไม่เล็กเลย ทีนี้ท่านเลี้ยงไว้หลายตัวมากนะครับ จนชาวบ้านเบื่อมากเลย เพราะว่า ขี้แมวเนี่ยมันเหม็นมาก เหม็นมากจริงๆเลย แล้วเยี่ยวแมวก็เหม็น แล้วเยี่ยวแมวนี่นะครับ หายาก เพราะว่าถ้าท่านเคย เคยเลี้ยงแมวก็จะรู้นะครับว่า แมวมันเยี่ยวต่างกับผู้ ต่างกับหมานะครับ หมาตัวผู้ มันก็จะยกขาฉี่ไปข้างๆ แล้วก็ฉี่ไปทั่วเลย ต้นไม้ต้นไหนก็ฉี่เพื่อ ประกาศอาณาเขต แต่แมวตัวเมียก็ประกาศอาณาเขตเหมือนกัน แต่มันจะนั่งยองๆฉี่นะครับ แต่กรณีที่มันประกาศอาณาเขตเนี่ยมันจะพลิกอวัยวะเพศของมันให้หันไปทางข้างหลัง ชี้ขึ้นด้านบนแล้วก็ฉีดน้ำได้ เออนี่คือความสามารถพิเศษนะครับ ทีนี้ ท่านเลี้ยงไว้เนี่ยตอนแรกก็ สี่ห้า ตัว เลี้ยงไปเลี้ยงมามีกว่าสามสิบตัวณขณะใดขณะหนึ่งคุณมองดูในวัด ถ้าพยายามนับก็จะได้ประมาณยี่สิบกว่าตัวสามสิบตัวนะครับ แต่เมื่อถึงเวลาเขาชุมนุมกันนะมันมาร่วมเกือบห้าสิบตัวนะครับ มันก็อยู่ในวัดเนี่ยมันก็มีจ่าฝูงนะครับ ทีนี้มันมีจ่าฝูงเนี่ย ชื่อท่านตั้งชื่อว่าทองหล่อ เจ้าทองหล่อนี่เป็นแมวสีน้ำตาลตัวใหญ่ เป็นจ่าฝูงตัวผู้นะครับ <coughs> แล้วก็ มันมีตัวผู้ท้าชิง ตัวดำสนิทเลย ท่านตั้งชื่อมันว่าทองคำ ไอ้ทองคำดำสนิทนะครับ สองตัวนี้เจอกันก็จะสู้กัน ถึงแม้ว่า จ่าฝูงมันจะชนะ ไอ้ตัวท้าทายจะแพ้ มันก็แพ้แล้วก็หลบไปแต่ไม่ยอม พอมีโอกาสก็สู้กันอีก ตบกันสู้กันประมาณเนี่ย ไอ้ทองดำเนี่ยไอ้ไอ้ทองคำเนี่ยตัวดำเนี่ยมันสู้ไม่ได้พอมันแพ้ก็หนีแพ้ก็หลบ นะครับแล้วก็ พออยู่ใกล้กับไอ้ ทองหล่อมันก็จะสู้ทองหล่อมันชนะมันก็สู้ตลอดไม่กลัว ทีนี้ในการสู้กันครั้งหนึ่งนะครับ มีการพลาดท่าคือไอ้ทองคำเนี่ยมันเอา เท้าหน้ามันเนี่ยตะปบไปถูกตาของเจ้าทองหล่อ ทำเอาเจ้าทองหล่อตาบอดข้างหนึ่ง บอดหนึ่งข้างนะครับ เกิดจากการสู้รบกับเจ้าทองคำ ก็ไม่เป็นไร เขาว่านะเขาไม่เป็นไรเพราะว่าเขายังคงเป็นจ่าฝูงอยู่ก็ยังชนะเจ้าทองคำอยู่ดี ก็เดินจ่าฝูงนี่จะ ทำหน้าที่สองอย่างมองเห็นนะครับถ้าเราเป็นพระเราอยู่ดูเนี่ย หนึ่งคือมันจะเดินตรวจทั่ววัดเลย ในอาณาเขตของมันนะเดินตรวจอาณาเขต สองคือมันจะหมอบนิ่งๆอยู่ใกล้ๆพระนะครับโดยเฉพาะเจ้าทองคำเนี่ย ชอบที่จะไปอยู่หมอบอยู่ข้างๆ ท่านเจ้าอาวาสนะครับ ก็ หมอบอยู่แล้วก็ดูความเป็นไปดูลูกน้องนะครับลูกน้องทำอะไรบ้าง ถ้าลูกน้องแบบว่า ซนเกินไป ออกฤทธิ์ออกเดชมากเกินไปมีส่งเสียงมากเกินไปมันก็จะขู่ให้เงียบ นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ทีนี้ วันวันหนึ่ง มีหมาบุกเข้ามา ในหมู่บ้านนี้นะครับ มีหมาอยู่ไม่กี่ตัวแล้วครับ สี่ห้าตัวเท่านั้นเอง แต่มีแมวเยอะ นะครับ มันก็มาจากนี่แหละแมวมัน ปกติแล้วปีหนึ่งเนี่ยมันจะคลอดลูกสองคลอกนะครับแมวป่าเนี่ย ถ้าเป็นแมวบ้านจะคลอดลูกหนึ่งคลอก เลี้ยงจนโตนะครับถึงจะมีอีกคลอกหนึ่งพอมีอีกคลอกหนึ่งมันก็จะไล่ ไล่ลูกมันไปนะครับ โดยปกติแมวบ้านนี่นะครับ จะเลี้ยงลูก จนกระทั่งลูกเนี่ยอายุได้ประมาณหนึ่งขวบก็จะไล่ไป นะครับ น้อยมากที่จะเลี้ยงเกินหนึ่งขวบ ปกติก็ประมาณหนึ่งขวบแล้วมันก็มันก็หา สามีใหม่ของมันตามเรื่องนะครับ แต่แมวป่าไม่ใช่ครับ เขาจะเลี้ยงลูกจนกว่าเขาจะพอใจ เขาก็จะไล่ลูกไป บางครั้งก็ปีหนึ่ง บางครั้งก็ประมาณหกเดือนแปดเดือนประมาณนี้นะครับ ดังนั้นปีหนึ่งมันจึงออกลูกสองครอกนะครับ ทีนี้ เรื่องมันก็มีว่า <coughs> ช่วงหนึ่ง มันก็มีหมาจรนะครับ หมาจรมันก็มาสี่ห้าตัว มันก็คล้ายๆสำรวจป่านะครับ ก็แวะขึ้นมา เออ ตรงนี้มีอะไร แวะขึ้นมา มันก็ขึ้นมาในอาณาเขต พวกหมูหมากาไก่พวกเนี้ย จมูกมันดีกว่าเราเยอะนะครับ มันก็รู้ว่าอาณาเขตนี้เป็นอาณาเขตของแมว นะครับ แต่มันรู้ว่าไม่ใช่อาณาเขตของหมา ยังไม่มีหมาไหนมาจอง มันก็ขึ้นมาจองที่ทับกับแมว นะครับ แมวก็ไม่ยอมนะครับ แมวเจ้าทองหลอมก็ประกาศศักดาส่งเสียงนะครับ แมวทั้งหลายก็มา โอ้โห เกือบสี่สิบตัว มาเลย หมาที่ขึ้นมา ประกาศอาณาเขตเนี่ย เป็นหมาจรเนี่ย มีมาสี่ห้าตัวเอง สู้ไม่ได้ แมวลุม หมาหนี ก็หนีไป หายไปตามลำดับ แต่การสู้รบกันครั้งนั้นนะครับ เจ้าทองหล่อมันโชคร้าย มันถูกตะปบตาบอดไปอีกข้าง กลายเป็นคราวนี้บอดสองข้างเลย แต่ว่ามีอยู่ข้างหนึ่งที่บอดไม่สนิทนะครับ บอดไม่สนิทก็คือว่ามัน เรามองเห็นตามันเนี่ย เหมือนกับคนเป็นตาต้อ นะครับ เป็นตาต้อเนี่ยมันมองไม่ค่อยชัด มันจะเดินชน มันก็ใช้วิธีเดินชนเนี่ย แต่พอมันเดินชนแล้วนะครับ มันก็จะพลิกตัวมาฉีด ฉีดฉี่ไว้ตรงนั้นเลย ชนอะไรฉี่ตรงนั้น ชนอะไรฉี่ตรงนั้นเลยนะครับ ต่อไปในครั้งต่อไปเนี่ย มันจะเดินไม่ชน จะหยุดก่อนถึงแถวที่มันฉี่เนี่ยมันรู้ของมันนะครับ แต่ทีนี้ พอตาเจ้าทองหล่อตาบอดสองข้างเนี่ย เจ้าทองคำมันก็ ประกาศศักดาเลยว่ามันเป็นจ่าฝูง มันก็ เจอไอ้ทองหล่อก็ขู่นะครับ มันก็มารยาทดีหน่อยก็คือมันคล้ายๆบอกทองหล่อว่าเองบอดสองข้างแล้วอย่ามาสู้เลยเองสู้ข้าไม่ได้หรอก แต่เจ้าทองหล่อเนี่ย มันก็จะประกาศว่าฉันนี่แหละจ่าฝูงตัวจริงไม่ยอมแพ้ มันก็จะขู่พร้อมจะสู้ มันขู่มันรู้ว่าศัตรูอยู่ข้างหน้าแต่มันไม่รู้แน่นอนว่าตำแหน่งตรงไหนนะครับ มันก็รอ ถ้าเจ้าทองคำบุกเข้าปั๊บมันกัดเลยมันสู้ทันทีเลย พอมันสู้ปุ๊บมันก็เหมือนมวยปล้ำนะครับคือ ไม่จำเป็นจะต้องรู้ว่าคุณอยู่ตรงไหนเห็นคุณอยู่ตรงไหนล่ะเพราะว่าคุณปล้ำอยู่กับผมแล้วตอนนี้ผมทั้งกัดทั้งข่วนทั้งสู้เลยนะครับ ถ้าถึงตอนปล้ำกันแล้วเนี่ยนะครับเจ้าทองคำก็จะสะบัดหลุดแล้วหนีไปคือยอมแพ้ สู้ไม่ได้ เจ้าทองหล่อก็จะประกาศอาณาเขตอีกนะครับ พอมันทำอย่างเงี้ย แต่พอมันประกาศอาณาเขตเสร็จปั๊บเจ้าทองคำก็จะมาประกาศอาณาเขตทับลงไปอีกทีหนึ่ง แมวทั้งหลายที่อยู่ในวัดก็รู้นะครับว่ามันมีจ่าฝูงสองตัว ตัวหนึ่งอย่าไปสู้กับมันก็คือทองคำ นะครับอีกตัวหนึ่งมันเป็นอดีตแต่มันยังแข็งแรงอยู่นะ เราก็อย่าไปสู้กับมันเหมือนกัน แมวมันรู้ของมันนะครับ แต่เจ้าทองคำ มันอยู่ใน โบสถ์นะครับมันอยู่ในศาลานะครับศาลา ก็จะอยู่ใกล้ชิดคนมากกว่า คืออยู่กับคนมากกว่านะครับแต่เจ้าทองหล่อเนี่ย ตรวจ ไอ้บอสเนี่ยตรวจตรวจทั้งวัด ตรวจหมด ได้กินลิงเรียกพรรคพวกได้กินผิดปกติเรียกพรรคพวก นะครับโดยเฉพาะงู ถ้าได้งูแล้วก็มันไม่เคยกลัวเลยว่างูจะมีพิษกับมันหรือไม่นะครับ ตอนที่มันตาเห็นเนี่ยมันจะจ้องรอจังหวะตบ ตะปบด้วยเล็บแมวนะครับ แล้วก็กัดแล้วก็ปล่อย กัดเพื่อให้มันบาดเจ็บแล้วก็ปล่อยเพราะว่าถ้ากัดนาน กัดค้างไว้งูมันจะปล่อยพิษพ่นพิษใส่ หมาแมวมันรู้วิธีสู้นะครับกัดพอให้เจ็บแล้วถอยกัดพอให้เจ็บแล้วถอยกัดไม่กี่ที งูก็พงกหัวไม่ไหวถึงตอนนั้นมันค่อยกิน นะครับ เอาละเจ้าแมวมันก็เป็นอย่างนั้นทีนี้ แมวมันก็ออกลูกออกหลานมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เรื่องมันก็เกิด สองเรื่องนะครับเรื่องหนึ่งผมเล่าไปในคลิปเก่าๆแล้วเดี๋ยวจะเล่าซ้ำนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า แมวที่มันออกลูกใหม่เนี่ย แมวเนี่ยมันรู้แต่ลูกมันไม่รู้ มีญาติโยมนะครับเขาขับรถกระบะขึ้นมาเยี่ยมเยี่ยม หลวงตามาเยี่ยมวัดนะครับวัดบนบนเขาเป็นยังไงก็มาเยี่ยมเยียนนะครับ แล้วก็จอดรถ อุ่นๆไว้นะครับจอดรถอุ่นเครื่องไว้คือ ไม่ได้ดับเครื่องเพื่อให้ มันมีแอร์นะครับคนกรุงมานะครับติดแอร์แต่พอเขาออกจากรถมาอยู่มาคุยกันที่ศาลาแล้วนะครับเขาพบว่าที่นี่หนาวกว่าอีก ไปปิดแอร์อ้าวพอปิดแอร์ปุ๊บ รถก็อุ่น รถก็อุ่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าตรง ห้องเครื่องนะครับกระโปรงหน้ารถห้องเครื่องเนี่ย มันสตาร์ทอยู่นานขับรถมานานมันอุ่น แมวทั้งหลายมันก็หนาวอยู่เพราะว่า เมืองเลยเมืองหนาวนะครับ มันก็มี แมวไปอยู่ใต้ท้องรถนะครับแต่ลูกแมว มันโดดเข้าไปอยู่ใน เครื่องรถนะครับ อยู่ตรงที่ที่มันจะซ่อนได้ก็คือตรงบริเวณ ไฟหน้านะครับหนึ่งจุด จุดที่สองก็คือ หลังหม้อน้ำ ที่เป็นใบพัดเยอะแยะเนี่ยคุณจอดรถปั๊บตรงนั้นเป็นที่อุ่นที่มันจะ พักสบายอยู่นะครับ แล้วก็ข้างหน้าข้างหน้า กระจังหน้ารถนะครับ เพราะว่าเวลาดูดอากาศเข้ามาเนี่ย มันก็จะมาอุ่นอยู่ตรงนี้เหมือนกัน พอเขาคุยกันเสร็จ คุยกับท่านเจ้าอาวาสเสร็จเรียบร้อยเขาจะไปละ ก็ไปปุ๊บ ก็ส่งเสียงกันใหญ่เลยอุ้ยจู้จู้จู้ส่งเสียงกันนะครับเพื่อไล่แมวที่มองเห็นอยู่นะว่าอยู่รอบรถ แมวที่อยู่รอบรถก็สี่ห้าตัวเข้าไปละ ก้มลงมองหน่อยแมวที่อยู่ข้างใต้ก็มีอีกสองสามตัวก็ตบมือส่งเสียงอะไรกันนิดๆหน่อยๆนะครับ แมวก็หลบค่อยๆเดินหลบไปเพราะว่ามันไม่เหมือนหมานะครับหมามันจะทำตกใจแล้วก็รีบวิ่งไปห่างๆนะครับแมวเนี่ยมันจะไว้ศักดิ์ศรีทำ ทำศักดิ์ศรีอย่างราชสีห์นะตึ๊บมองแล้วก็ค่อยๆเดินฉันไปได้แต่ฉันค่อยๆเดิน เขาก็ค่อยๆเดินออกไปนะครับชาว ชาวกรุงที่มาเยี่ยมนี่เขาก็ขึ้นรถ พวก พวกหนึ่งก็ขึ้นไปนั่งเรียบร้อยแล้วอยู่ข้างหลังกระบะนะครับ พอเจ้า เจ้าของรถมาสตาร์ทรถ เสียงรถมันผิดปกติครับ มัน ประมาณนี้นะครับเสียงเหมือนติดขัดนะครับแล้วก็มีเสียงร้องแวว แล้วก็เงียบไปแล้วก็ มันมี เสียงเหมือน น้ำฉีด กระโปรงรถเป็นระยะระยะแฟบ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 เงี้ยนะเขาก็เลยดับเครื่องเลย ดับเครื่องทันทีว่าดูว่าอะไรเปิด กระโปรงรถออกมา ลูกแมวสองตัวถูกใบพัด ปัด ตายอยู่ตรงนั้นเละเทะไปทั้งห้องเครื่องเลย เศษเนื้อเศษกระดูก หัวหัวเอย แบะ ตาหลุด กระเด็นเต็มห้องเครื่องเลยโอ้โห เจ้าของรถเห็นแล้วเศร้าเลย ขับรถกลับไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง เขาก็ลงมาคุยกันนะครับถามหลวงตาหลวงตาว่าโอ้ทำไงไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน แมวมันซนขึ้นไป ก็ไปไปมาๆเขาก็โทรศัพท์นะครับ เรียกช่างมาแล้วก็เรียก เอ่อญาติพี่น้อง นะครับที่ไม่ได้ขึ้นมาบนเขาด้วยนะครับ ไปอยู่ที่ตัวตำบลนะครับไปหาข้าวกินก่อน ก็บอกพวกเขาให้มารับนะครับว่ารถไปไม่ได้แล้ว ช่างเข้ามาดูเสร็จช่างก็บอกโอ้ยต้องล้างเครื่อง ต้องต้องล้างเหมือนอัดฉีดนะแต่ว่าต้อง มีรายละเอียดมากกว่านั้นนะครับ เพราะตัวอย่าง กระจังหน้าที่เป็น ช่องระบายอากาศของของแอร์นะครับ มีเศษเนื้อติดเป็นเป็นซี่ซี่ซี่เต็มไปหมดเนี่ยคุณจะมานั่งแคะเหรอแคะเศษเนื้อถ้าเกิด วันนี้แคะไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็เหม็นเน่า จะทำยังไงต้องล้างอย่างเดียวล้างเสร็จมันก็จะไปเปียก อุปกรณ์อะไรอื่นอีก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เรารู้นะครับว่าเป็นอย่างนี้ ต่อมาต่อมาเวลา ญาติโยมขึ้นมานะครับ เราก็จะมี บอก ญาติโยมอุปถากทั้งหลายนะครับว่า คอยเฝ้าแมวด้วยนะคุณต้องคอยดูนะ ชาวบ้านที่มาที่รู้นะครับ ที่มาช่วยงานวัดเขาก็เลยเขาก็จะรู้ว่า เมื่อกี้เดินอยู่สามตัวนะ พอคุณจะไปเขาก็จะดูว่าสามตัวครบไหม ถ้าครบก็ไปได้ถ้าไม่ครบ เกินมานี่ ต้องดูเพิ่มอีก ขาดไปไม่ได้ ขาดไปต้องรีบตบมือเรียกต้องหาแล้วประมาณนี้นะครับ จนกระทั่งวัน วันหนึ่งนะครับ ผมก็ได้สั่งของทางอินเทอร์เน็ต มันเป็นอุปกรณ์ส่งเสียงวีดอย่างนี้นะครับไว้ไล่แมวไล่หมานะครับ มันก็ไม่ได้ไล่อะไรได้มากมายนะครับแต่ว่ามันทำให้ เวลาเรากดปุ่มเนี่ยมันจะมีเสียงวีดเสียงความถี่สูงนะครับซึ่ง ใหม่ๆเอามา บีบเนี่ยเราไม่ได้ยินเลย เอามาจ่อหูเราเรายังไม่ได้ยินเลยความถี่สูงแต่พอถ่านอ่อนลงหน่อยเท่านั้นก็เราจะได้ยิน นะครับแต่มันได้ผลตรงที่ว่าพอกดปุ๊บ หมาเนี่ยมันจะสะดุ้งขึ้นมาแล้วก็มองหาแล้วก็ค่อยๆเดินหนีหายไป แมวนี่ก็จะหยุดนิ่งแล้วก็มองหาต้นเสียงพอเห็นต้นเสียงแล้วก็ ก็ทำตัวเหมือนราชสีห์ค่อยๆเดินไปอยู่ดี สรุปว่ามันมันใช้ได้อะประมาณนั้นนะครับ พอของมาส่งให้ เราก็ใช้ตัวนั้นเอาในการไล่ ไล่ แมวก่อนล่ะหมายังไม่พูดถึงนะครับคลิปนี้พูดแต่แมว ด้วยด้วยเหตุผลนั้นนะครับ พอผมกลับมาอยู่บ้านเนี่ย แมวมันมาออกลูกอยู่ในบ้านเรานะครับตอนแรกผมก็ไม่รู้เพราะมันซ่อนไว้อย่างดี ไอ้หลานเนี่ยมัน เห็นแมวมาเนี่ย แมวเนื่องจากว่าโรงรถเรามันรกนะครับ แมวเนี่ยมันแสดงผลงานให้ ให้หลานเห็นชัดๆเลยคือหนึ่งมันจับ หนูได้ นะครับสองมันจับจิ้งเหลนได้ จับหนูจับจิ้งเหลน สองอย่างแล้ว ก็เป็นที่พอใจเขาก็อยากเลี้ยงนะครับแต่แมวนี้มันไม่ยอมให้เลี้ยง มันก็ไปของมันไปเรื่อยนะครับ แมว มีคนเลี้ยงเป็นประจำนะครับแล้วมันจะไปบ้านนั้นเป็นประจำ แล้วมันก็ยอมให้ลูกสาวบ้านนั้นน่ะ จับ ลูบหัวหรือว่าอุ้ม ให้ข้าวให้น้ำราวกับเลี้ยงมันอยู่ในบ้านนะครับแต่มันไม่เคยเข้าบ้าน ไม่ยอมอยู่ในบ้าน มันจะอยู่ข้างนอกนะแล้วก็กระโดดไปตามบ้านไปตามรั้วของบ้านนู้นบ้านนี้ ทุกเกือบจะทุกบ้านนะก็จะเทเศษอาหารให้มันนะครับ มันก็จะ ไปกินบ้านนั้นบ้างบ้านนี้บ้าง มีคนบริจาคให้มันอยู่เรื่อยนะครับ แต่ที่บ้านผมเราไม่บริจาคนะครับ เพราะที่เรากลัวก็คือขี้แมว นะครับ ไอ้หลานผมนี่แหละกลัวขี้แมวที่สุด เพราะว่าเขาเหยียบ เขาใส่เครื่องแบบราชการแล้วไปเหยียบแล้วมัน ลำบากที่จะดูแลนะครับ ก็ไม่ชอบตรงนี้ ชอบตรงที่มันช่วยจับ สัตว์ต่างๆให้ เอาละครับ ตอนนี้ ก็เกริ่นไว้ก่อนนะครับ แมวเป็นเจ้าวัดอยู่ ถ้าหมาขึ้นมา เขาจะส่งเสียงเรียกระดมพลจัดการกับหมานะครับ โดยเฉพาะเขาจะรู้นะครับ เขาจะโดดเข้าใส่หมาที่เป็นจ่าฝูง เวลาเขาโดดเข้าใส่หมาที่เป็นจ่าฝูงเนี่ย ไอหมาที่เป็นลูกฝูงมันก็จะกระโดดมาเป็นหมารอบกัด จะรอบกัดแมว นะครับ แต่แมวมันก็ฉลาด คือพรรคพวกที่ไม่ได้ลุมไม่ได้ลุม หัวหน้าหมาเนี่ย ก็จะมาลุมลูกน้องแมว ลูกน้องหมาแทนนะครับ ทำให้ลูกน้องหมาไม่สามารถช่วยหัวหน้ามันได้ ถ้า ลูกน้องไม่มาช่วยหัวหน้านะครับ หัวหน้าตัวเดียวเนี่ย สู้แมวไม่ได้ครับ สู้แมวไม่ได้เลย ยิ่งมีแมวหลายตัวสู้ไม่ได้เลย มันก็จะถอยล่นลงไปอยู่ที่ตีนเขานู่นนะครับ เรื่องมันจะเกิดต่อไปในคลิปต่อไปก็คือเรื่องหมาแหละครับ มันก็เกิดว่า วันดีคืนดี ท่านเจ้าอาวาสนึกยังไงไม่รู้ หมาที่ ต้นทางขึ้นเขานะครับ มีบ้านอยู่บ้านหนึ่งนะครับ เขาเลี้ยงหมานั่นแหละ แล้วหมามันออกลูกมาครอกหนึ่งนะครับ ตั้งแปดตัวเนี่ย มันออกมาเยอะ คือตั้งแปดตัว ท่านเจ้าอาวาสก็ พูดในตอนแรกๆก็พูดในเชิง เอ็นดูหรือสนุกสนานผมก็ไม่ไม่แน่ไม่แน่ใจนะครับ ท่านก็พูดว่า เออหมาเยอะแยะ ขอสักตัวสองตัวสิ ก็พูดมาแล้ว คือท่านพูดแล้วก็ไม่ได้หยุด ถ้าท่านพูดบอกว่าขอสักตัวสองตัวสิ อย่างนี้คือรอคำตอบว่าจะให้ไหม แต่ท่านพูดว่า โอ้ ลูกหมาเยอะนี่ มันดูดีนี่ ขอสักตัวสองตัวสิเผื่อจะให้มันเดินไปเดินมาในวัด เป็นหมาวัดไปเลย ท่านพูดอย่างนี้ก็เหมือนกับเปยพูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ที่ไหนที่ไหนก็มีหมาวัด ท่านพูดอย่างนี้นะครับ แต่ว่า เอ่อ เจ้าของเขาอะ อุ้มมาให้สองตัวจริงๆนะครับ ต้นเรื่องเกิดตอนนั้นนะครับ แต่คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามฟัง ขอบคุณอีกครั้งครับ สวัสดีครับ